ตอนนี้เหมือนไฟกำลังจะลามขึ้นภูเขาลูกนี้ค่ะอ่เฮลิคอปเตอร์ อันนี้บ้านเรานะคะ okay, We get everything already right. โอเคเรียดี้โอ้ยพระเจเขาเข้าไปทางบ้านเราหรอ <c oughs> มีเครื่องบินด้วยเหรออ่กโอ้ยไ่าฮไฮ่ฮอ้าหนูหนูเอาแว่นมาด้วยเหรอลูกฮะ

Oh my God, guys, look. look. Our community, right? Oh my God. Where is metal? You're in the back. Metal on my back? Oh my God, right there. เขค่ะทุกคนใกล้ใกล้หมู่บ้านเรามากเนี่ยภูเขาภูเขาลูกเดียวกันนะคะแบบทุกคนทุก ทุกคนจอดจอดถ่ายรูปนั่นไงคะเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้เหมนกัผัดมาจากบ้านเราไม่ไกลมากัมจาก้านเรไม่กลมาก ควันปกคลุมไปหมดเลยนะคะตอนนี้เป็นสีส้มไปหมดเลยค่ะรอบๆเป็นสีส้มแล้วก็เป็นควัน What feel l i k อ Oh, it's still cool. Oh, but s smell Ash. smoke. Yeah, ashes fly. And oh, my damn. My damn. Just do telling, telling David. He's in a meeting with Peter. Oh, my damn. เดี๋ยวเมนูไปอยู่โรงแรมหนึ่งวันนะคะในสัตว์นะคะโรงแรมสัตว์โอเคเโดี๋ยวเราจะขับรถไป20นาทีค่ะไปโรงแรม พอดีว่าโรงแรมแถวนี้เต็มหมดเลยค่ะทุกคนมันผู้อพยพเออผู้อพยพเยอะมากนะคะคนที่อพยพเนี่ยเยอะมากก็เดี๋ยววันนี้จะนอนที่โรงแรมคืนหนึง่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันจะเป็นยังไงแต่ถ้าเขาปิดถนนแถวบ้านเราเนี่ยก็แสดงว่ามันยังไม่คลี่คลายนะคะนี่ปากติดช็อกโกแลต What are you doing? Hả? หา Hả? ลูก? Mommy. Candy, no see. Candy, don't have one. This is our heel. There is more remote control. Oh, more remote. You want to get in the, back in the car and just go? We? Everybody? Yeah, yeah, we can. I want to go bathroom first. Just buy something, right? And when we come back, we can buy Daddy. water and stuff. Mm -hmm. <laughs> she needs to check bed every time. <laughs> เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน okay. เดี๋ยว s <S พรุ่งนี้จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ